สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนจ้ะสวัสดีวันแม่
สวัสดีค่ะ ใช่ สวัสดีวันแม่
แต่ว่าวันนี้มาหาคำนะจ๊ะกว่าจะได้ลงก็อาจจะดึกๆนิดนึง วันนี้น้องไปกินข้าวเป็นโมจ้ะหิวข้าวทาน้องต้องโดดน้องไปเฮ็ดงาน <laughs> ว่าจะกินคนเดียวอ่าได้ถ่ายแล้วก็เลยรอรออีกสักพักจ้ะมา
กินคนเดียวไม่อร่อยพี่ฝนอะ
ว่าแซ่บกินคนเดียวว่าแซ่บต้องเอาตัวยุ่งมาด้วย อ่า วันนี้ฝนมีกับข้าวสองอย่างจ้ะเป็นเมี่ยงปลาทูนะจ๊ะแต่ว่ามีหมูอ่าหมูทอดมาด้วย เพราะว่าที่จริงมันได้ปลาสามตัวเนาะฝนสั่งมาเพิ่นแล้วว่าปลาสองตัวเอาอย่างอื่นแทนได้บ่ อืมแล้วก็มีแกงส้มอะไรค่ะ
แกงส้มน่ากินมากหอมมากที่สุดบอกเลย
ชิมเลย แกงส้ม ชะอมทอดกินก่อนแล้วค่อยชม
number one อุ๊ย มันหอมมากมันต้องอร่อย เดี๋ยวถ้าไม่อร่อยเดี๋ยว complain ร้าน
เออจัดไป อืมนี่มีอ่ะแคบหมูอ่ะ มาให้เบล
น้ำลายแตกมากเลย
ทำไมตักแต่น้ำล่ะเอาชิมด้วยเจ๊
ชิมน้ำก่อนไง
อ๋อโอเค แย่
อืม สมคำที่ชม อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อร่อยหรือหิว
ฝนก็หิวข้าวว่าฝนนะจ๊ะ มาเรื่องกินข้าวน้ำฝนสวัสดีทุกคนอีกรอบนึงสวัสดีค่ะสวัสดีวันแม่นะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งขึ้นฮอดแห้งสวัสดีจากสามรอบแล้ว
ใช่ วันแม่ไหว้แม่กันหรือยัง ยังเพิ่งเลิก <laughs> คุณแม่งอนแล้วล่าสุด
เออแม่โทรมาเมื่อกี้นางเบล
ไม่กลับบ้านเหรอลูก
อืม
งอนไปแล้ว
อร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อยเลยกินข้าวน้ำฝน ฝนเอิญทุกคนนะจ๊ะ แต่อมเป็นอันนี้ฝนบริเฮ็ดเองเนาะฝนสั่งมาแต่ก็แซ่บจ้ะ
อืม ทำรสชาติกลางๆแบบไม่ได้โดดมาก
อร่อยเนาะ
อร่อย สรุป เบลหั่นไอ้นี่ด้วยช้อนคว่ำทั้งหมดเลยค่ะ จบคลิป
ลงไป
<laughs> จบคลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
อดตัว
คว่ำ
มีเมี่ยงปลาเลยล่ะอืมเต็มมี มีลวก เมี่ยงปลาแต่ฝนเอาหมูก่อน หมูสามชั้น น้ำจิ้มต้องซิม ร้านเดียวกันนะจ๊ะ สองอย่างเนี่ย
อร่อยไหมเมี่ยง
อร่อย
แคบหมูกรอบมาก วันนี้ไปเจอคลิปมากินแคบหมูอีดอกเหนียวมียางหนังสติ๊ก <laughs> ยืนอยู่
เห็นอยู่ มาจะกินนั่งกินข้าวพร้อมกัน เป็นหมู่กัน
นี่ โฆษณาลงแล้วนะ
อืม ก็จะ
บ้าขี้เกียจเปลี่ยนเสื้อ
กรุณาเข้าด้วยค่ะเดี๋ยว
อืมข้าวด้วยถุงหมูเผ็ด
ปลาทู
เราจะไม่โดนลิขสิทธิ์ใช่ไหม โฆษณาไง อ๋อโฆษณาให้เขาไม่โดนอยู่แล้ว ใช้ดีมาก แกงส้มอร่อย
อร่อย
อืม เนี่ยลองเนี่ย
อร่อย
เมี่ยงปลาทูใช่ไหม
อันนี้ปลาตัวเล็ก
ปลาเค็ม
เค็ม จะไม่เค็ม
อยากกินไอ้นี่อ่ะ
อะไร
นี่
กินเลย แกงส้มชะอมกุ้งเขาก็ต้องตักกุ้งมาด้วย
เอาไว้ที่หลังนะ เอาไว้ที่หลังนะกุ้งอ่ะ
ไว้ทีหลัง
ใช่
กินทีหลัง
น้ำจิ้มอร่อยไหมเนี่ยพี่ฝน
อืม
อืม
อร่อยไหม
อืม
มาเลยจ้ะป้อนกันนะ <laughs> โอ้ยข้าวเหี่ย
น้ำจิ้มอร่อย ห้าดาวเลยอันเนี้ยอร่อยค่ะ แปลว่า อร่อยครับแปลว่า
อร่อยค่ะแปลว่าอร่อย เขาบอกว่าอร่อยอยู่แปลว่าใช้ได้ <laughs> ใช่ไหม
อร่อยคักล่ะภาษาอีสาน
อ๋ออร่อยค่ะ
หมายถึง
อร่อยมากเลย
อืมอร่อยมาก น้ำจิ้มแบบสีสีน่ากลัวมากแต่กินไปแล้วไม่เผ็ดอ่ะ
ออกอมหวาน
อืม
ปลา รวมหมูด้วย รวมมิตร <laughs> น้ำจิ้มแซ่บจ้ะ อ่ะเออ เหนื่อยไหมทำงาน
อืมนิดหนึ่ง เดินเยอะวันนี้คนเยอะ วันนี้คนเยอะมากเลยวันนี้ไปชะอำมา โอ้ยคน ไม่รู้มาจากไหน ไปเที่ยวน่าจะแบบไปเที่ยวทะเลอะไรเงี้ย คนเยอะมากพี่ฝน
วันแม่ไง
ใช่
พาครอบครัวไปเที่ยว
คงจะแบบหยุดพาแม่ไปเที่ยวอะไรเงี้ย สงสัยแม่หนูคนน้อยใจแหละ ลูกไม่หยุดงาน ลูกงก
เขาคิดถึงแหละ
ใช่ไม่ค่อยได้กลับบ้านด้วย อร่อยอ่ะน้ำจิ้มอร่อยมาก
จี๊ดจ๊าดอยู่นะ แต่อร่อย
อืม
อาจารย์ เอาปากเลยคำนี้คำใหญ่เติบอยู่แต่เล็กกว่าเมื่อกี้นะ
แกงส้มก็อร่อยนุ่นก็อร่อย
อืมอร่อยสองอย่าง
โอเคเลยร้านนี้ทำกับข้าว
ใช่เดี๋ยววันหลังลองสั่งอย่างอื่นมากินกัน
ร้านไหนเนี่ย
ลืมชื่อเขาชื่อเขายาวมากเลย
จบแล้วจะโฆษณาสักหน่อย อดเลย เป็นอะไรที่สั้นๆนะทีหลัง อดโปรโมทเลยหนึ่ง
อืม อืม
แกงส้มต้องกินกับปลาเค็ม
มีน้องกินข้าวน้ำแซ่บแต่ได้นะ ดีกว่ากินคนเดียวนิดนึง ดีกว่ากินคนเดียวนิดนึง เพราะอะไรเพราะวันนี้เบลหิวข้าวเบลเบลไม่ค่อยมีมุกเท่าไหร่
วันนี้เหนื่อย วันนี้เดินแบบ สี่กิโลได้
อืม วันนี้เบล ล้ามากอะ
ล้ามาก อร่อยอ่ะแกงส้มอร่อย
วันนี้วันหยุดฝนนะจ๊ะปกติฝนเข้าดึกนะฝนต้องเฮ็ดงานยามแลง ฝนนอนของกระเตือนอาบน้ำ
ตอนนี้โทรหาหนูนี่คือเพิ่งตื่นอาบน้ำเสร็จหรือเปล่า
เพิ่งตื่น
อ๋อเพิ่งตื่นคือโทรหาเลย
เพิ่งตื่นแล้วโทรหาว่าเบลอยู่ไหนกินข้าวด้วยไหม เบลบอกว่าเบลกำลังกลับก็อาบน้ำแล้วก็สั่งกับข้าวมา หมูสามชั้นจ้ะ
ไปติดบ้านลูกค้าอยู่ ก็เลยนาน หิวคักแล้วพี่ฝนโทรไปพี่ฝนหิวมากเลย
เออโทร
อยู่ไหนแล้วเบล กำลังกลับพี่ฝน
โทรไปจมให้นอนจ้ะเบลพี่หิวข้าวมากเลยเบล
ไม่ไหวแล้ว
ถึงไหนแล้ว
อร่อยมาก
เบิ่งทรงเราเมีย
อุ๊ย <laughs> อะไรกันเนี่ย
กลางป่า
กลางกลาง
เบิ่งทรงเราเมียหลายจ้ะปกตินางสิบ่ค่อยนิ่ง เนาะสิอืม
เหนื่อยวันนี้เหนื่อยมาก
ไม่อยากไปเลียถนนแล้วนะ
เดี๋ยวใจเย็นนะให้เรียนให้นอนอีกแล้วหรอ
อืม
นัวมาก ขอบคุณค่ะ
สดน้ำอ่ะ
ร้านนี้คือผ่านตั้งแต่กินมา <laughs> บูลลี่ไหมอะ เหมือนบูลลี่ร้านเขายังไงไม่รู้
เออ ตั้งแต่ซื้อกินใช่ไหม
ใช่ร้านนี้อร่อยกับเพื่อนเลย
กินพริกไหม
อืม อะไรน่ะ
พริก
พริกหวานเนาะ
อืม
ไม่มีอยู่จริง
อืม มันหวานนะ
อ่า
อืม หวาน
ฝนแกล้งอีกแล้ว
หวาน
ไม่ไม่ได้มันไม่ได้ กัดไปมันก็คือพริกอะมันไม่ได้ ต้องหาเรื่องแกล้งกันทุกคลิปรอให้กินในนู่นกินในนี่ ตั้งแต่มาละแล้วนะ มันไม่ขมเบล กัดเข้าไปเท่านั้นแหละอ้วกแทบแตกเลย ไม่ไหว อืม
ไม่เห็นยากแล้วเลียกำแพงก็หายละขมขม
<laughs> เงินนะกินขมต้องไงเลียถนน
เออ มันจะได้หายขมไหม
อืมอะไรนะ <laughs> คืออะไร
ใบมะกรูด
อืม ดูอืม
ใบมะกรูด
เดี๋ยวแกงส้มใส่ใบมะกรูดด้วยเหรอ
เขาใส่ด้วยไง มันเป็นสูตรใครสูตรมาละ
หนูว่าเขาทำตกมากกว่า อืม นี่คือปลาอะไรอ่ะ
ปลาเค็ม เค็มเค็มอ่ะ
เค็ม เค็ม เค็มมาก เดี๋ยว เฮ้ยได้อร่อย
ไปอินทรี
อร่อยอร่อยเค็มได้อร่อย
เดี๋ยวโอ้ย
อร่อย
อย่ากินหมดนี่คำเดียวนะโรคไตถามหา
ไม่เป็นไรตับไตบอกกูชินแล้ว
กินเค็มจนชินเนี่ย
อืม อืมเดี๋ยวแกงส้มมาเหรอ เคยมองตาปิดเลย
พี่ชอบแกงส้มร้านนี้มากเลยเขาแบบ ชะอมทอดเขาแบบเทเต็มที่อ่ะ
อืม
เขาไม่ได้มาเป็นวิญญาณชะอมไง
เขาไม่เรียกเขาเรียกก้านชะอม
ใช่ไหม ร้านอื่นจะเป็นแบบเหมือนวิญญาณชะอมบางๆนะ อันนี้เหมือนเราทอดกินเองเลยอ่ะหนาแบบอู้
อืม เฮ้ยมันเค็มแค่ซีกเดียวอะซีกนี้ไม่เค็มพี่ฝน
ฮะ
ซีกนี้ไม่เค็ม
แสดงว่ามันอยู่ข้างบนแบบตอนเขาดองไง ใช่ไหม
น่าจะนะ มันก็เค็มแต่มันไม่ได้เค็มแบบเมื่อกี้ เลยเมื่อกี้เค็มมาก
ไม่ใช่ที่มันไม่ใช่เค็มฝั่งเดียวหรอกเพราะว่าคำแรกที่เบลกินเข้าไปอ่ะมันเค็มมากจนลิ้นชาแล้ว <laughs> คำต่อไปมันก็เลย
ซอฟลง
เออซอฟลงแล้วพอลิ้นชาแล้วไงรับรสไม่ได้แล้ว <laughs> เค็มเกินไป
ยังยัง เราประสบการณ์ตอนติดโควิด หามาก ด้วยความที่ กระเทยตัวน้อยๆก็ไม่รู้ว่า อาการของโควิดเป็นยังไง
อืม
ถามเพื่อนเพื่อนบอกมาว่ามึงแรกๆมันจะปวดเนื้อปวดตัวอ่ะเราก็นึกกับตัวเราเออว่ะกูปวดเนื้อปวดตัว
อืม อืม
เริ่มมีไข้เริ่มหายใจไม่ออก สักพักเพื่อนบอกว่ามึงถ้ามึงไม่ได้กินอ่ะมึงตรวจนะ เราก็เออว่า คือเรามีน้ำมูกเราก็เลยเลือกที่แบบลิ้นไม่ได้รับรสทีแรกก็คิดว่า
ไม่เป็นหรอก
ไม่ใช่หรอกอะไรก็พูดกับเพื่อนไม่ใช่หรอกมึงอาจจะเป็นแบบเขาคำกับข้าวไม่มีรสชาติ <laughs> เข้าข้างตัวเอง
อืม
ก็เลยพยายามเข้าข้างตัวเองเพื่อไม่อยากตรวจ
อืม
สุดท้าย ตื่นมาวันที่สาม มันไม่ไหวแล้ว มันต้อง อย่างน้อยมันต้องลอง เกลือเลยค่ะ เกลือเม็ดๆเรานี่แหละ แตะลิ้นเลย
อืม
ไม่รู้สึกอะไรเลย เท่านั้นแหละ เดินไปบอกเลยค่ะ พี่หนูอยากตรวจโควิดอ่ะ เพราะตอนเนี้ยจมูกไม่ได้กินลิ้นไม่รับรสเลย เขาเลยบอกว่า มึงลงไปให้ไวเลยนะมึงขึ้นมาทำไม ลงสี่ลงสี่ตรวจให้ เดินเข้าไปปุ๊บ ถอดแมสหมอเย็บ ก็คือสะบัดอย่างนี้ <laughs> หมอมือหนักมาก โอเค ผู้บ่าว ผู้บ่าว
ว่าโทรมา
ผู้บ่าวโทรมา
อืม
สวยคนนี้แหละ ไม่รู้ ไม่รู้ว่าผู้บ่าวติดใจอะไรโทรอยู่นั่นแหละ
อืม สวยไง ติดใจตรงสวยนี่แหละ
เปล่าติดใจตรงของแปลก <laughs> ผู้บ่าวติดใจของแปลก
อืม เดี๋ยวชิมขนมกัน ปัง
แก้ไม่ฝนอ่ะ
อืมอ่ะพี่กระดกนะ
ลองช่วยกันดูเอา
คนละขวด ขวดนี้พี่กระดกตั้งแต่เช้าแล้ว ขนมจ้ะ แก้เผ็ดกัน
โอ้ย คืออร่อยแท้ หิวมาก <laughs> หิว
มันอร่อย
เออแต่อร่อยอร่อย เดี๋ยวเขาหาว่าดิสเครดิตร้านเขา
อืม
เดี๋ยววันไหนเพื่อเขาไม่พอใจใส่เกลือมาอย่างเดียวเลย เค็ม
เหมือนวันนั้นนะ
<laughs> ไก่คั่วเกลือ เป็นไง เกลือจริงๆ
เรือคั่วไก่
<laughs> เกลือจริงๆ เข็ดไหม เข็ด
ถ้าพี่รู้รู้ว่าร้านอยู่ที่ไหนพี่เดินไปหาเขาแล้ว
เค็มมากทุกคน
พี่จะบอกว่า
ไม่บอกเลย ขนาดเอาน้ำล้างอ่ะ แม่งยังเค็ม เค็มจนกินไม่ได้ พูดได้เลย อย่าซื้อนะร้านนั้นนะ ร้านไหนไม่รู้แหละ
อืมบอกไปเลยเดี๋ยวเขาฟ้องเอา
ไม่ เขาฟ้องเราไม่ได้ เราพูดความจริง
หลักฐานไม่อยู่แล้ว
ไม่เผื่อแบบเขาอาจจะแบบว่า ร้านนั้นอาจจะแบบไอ้นี่ก็ได้แบบ เมนูของที่เราสั่งไปแบบ อาจจะทำเกลือหกใส่อะไรอย่างเงี้ย
เกิน
อุ้ยแต่มันเค็มพันนั้นมันแสดงว่าไม่ได้ทำหกใส่หรอก
เขาน่าจะตั้งชื่อ
มันต้องทำไว้แล้ว
ตั้งชื่อว่าไก่เค็มมากกว่า
เออใช่ใช่
เหมือนปลาเค็มอะไรเงี้ย
เหมือนแบบใครอยากจะไอเนี้ยนะ
ไปกินกับข้าวต้ม ช่วย
ไม่แล้วเขาออกไปกินข้าวต้มเปล่าหรือพี่ฝนสั่งมาเปล่า
เออ ไม่เกิดมาไม่เคยเห็น
อืม
อืม ตัดสะบัดด้วย ฝนไม่ไหวละ เดี๋ยวฝนกับน้องไปก่อนนะจ๊ะมื้อนี้ฝนมาหาสั้นๆนะจ๊ะขึ้นฮอด เดี๋ยวเมื่อหลังฝนพาน้องเบลไลฟ์เนาะวันหยุดนะจ๊ะมื้อนี้มากินข้าวแล้วจ้ะหิวแห้งจะซัดเอาซัดเอา ด้วยความว่าหิวมากนะจ๊ะมันก็เลยอิ่มไว
ใช่
ไปแล้วจ้าฝนกับน้องไปแล้วขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ